สาวอิ๋วลองมาแชร์วันนี้มากับโปรแกรมการตัดต่อแอป CapCut สไตล์สาวอิ๋วเองนะคะเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นเข้าไปเลยค่ะแอป CapCut ค่ะ กดเลยจ้า กดเข้าไปตรงโปรเจกต์ใหม่หรือกรรไกรด้านล่างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากกดแล้วเขาจะมีคลิปมาให้เราเลือกนะคะ ก็คือคลิปที่อยู่ในเครื่องเรานั่นแหละค่ะ กดเลือกเลยค่ะ หลังจากที่เราได้คลิปมาแล้วนี่ค่ะเขาจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะว่ารูปภาพของเราจะมีไฝฝ้าหน้าคล้ำก็สามารถปรับรูปภาพได้ตามชอบเลยนะคะเพื่อนนะ ก่อนอื่นนะคะ สาวอิ๋วจะเลื่อนหาคำว่า Retouch ค่ะ หาเลยค่ะ เลื่อนไปเลย เจอแล้วก็กดเข้าไปเลยจ้ะ จากนั้นก็จะมีคำว่าใบหน้าเห็นไหมคะ กดเลยจ้า แล้วก็เลือกตรงคำว่าเรียบค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าคำว่าเรียบ จากนั้นก็เลื่อนค่ะเพื่อนๆ เลื่อนเลยนะคะ เลื่อนตามชอบเลยค่ะเพื่อนว่าเพื่อนๆอยากจะให้รูปภาพใบหน้าของเราเรียบเนียนขนาดไหนนะคะเพื่อนนะ สามารถปรับได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกใบหน้าสดใสเห็นไหมคะ เลือกคำว่าสดใสค่ะ เหมือนกันค่ะ สามารถปรับได้ตามความพอใจเลยนะคะ ว่าเราอยากให้ใบหน้าเราเป็นแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่าแต่งหน้าค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นมาคำว่าชุดนี่คือว่าเขาจะแต่งให้เราครบทั้งใบหน้าเลยเพื่อนๆ เลื่อนดูได้นะคะ ว่าเราอยากจะให้เข้มอ่อนเบาขนาดไหนนะคะ แต่งหน้าสามารถเลือกได้ทั้งแต่งหน้าใสผิวขาวเผือกเลื่อนได้ตามความพอใจเลยนะคะเพื่อนนะ ลองปรับจูนดูได้ว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบจริงๆค่ะเพื่อนๆ ของสาวอิ๋วก็จะปรับตามความพอใจตามความชื่นชอบของสาวอิ๋วเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะเพื่อนนะ ชอบโทนไหนแบบไหนสามารถเลื่อนปรับได้นะคะ ขนตา เปลือกตา ลิปสติก คือสามารถปรับได้ทุกๆอย่างค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองปรับดูเอาแล้วแต่ความชอบเลยนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ เวลาที่เราปรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดตรงวงกลมตรงซ้ายมือที่เหมือนกากบาทก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรูปลูกศรตรงขวามือมุมบนที่เป็นเหมือนการรีกลับก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ลองกดลูกเล่นดูได้ตามสะดวกเลยนะเพื่อนนะ สามารถปรับได้หมด เพราะอันนี้เรายังไม่ได้มีการบันทึกนะคะเพื่อนนะ ตอนนี้ลองทดลองทำไปนะคะเพื่อนนะ ปรับตามความชอบใจค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ชอบ เราก็สามารถที่จะกดกลับเพื่อให้เป็นภาพปกติที่เราทำก่อนหน้านั้นได้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ภาพที่ถูกใจแล้วเรากดถูกด้านขวามือด้านล่างได้เลยค่ะ หรือถ้าหากเราอยากใช้ฟิลเตอร์ของทาง CapCut เราสามารถกดเข้าไปเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเลือกใช้ฟิลเตอร์แบบไหนนะคะ สามารถกดเล่นได้นะคะเพื่อนนะ ภาพเหมือนชีวิตเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับภาพยนตร์ ทดลองสามารถกดดูเปรียบเทียบความชอบว่าเราชอบแบบไหน คลิปของเราเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ใช้ฟิลเตอร์เหล่านี้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากใช้ฟิลเตอร์อยากปรับแก้เองก็สามารถกดเข้าไปตรงปรับแก้นะคะ เลื่อนมาที่ตรงโทนสี อุณหภูมิ อายแชโดว์พวกนี้คือเพื่อนๆสามารถปรับได้เอาที่เราชอบว่ามันสวยในแบบของเรานะคะ สามารถเลื่อนปรับได้หมดเลยเพื่อนๆ โทนสี อุณหภูมิ อายแชโดว์ ไฮไลท์ กราฟ พวกนี้คือเพื่อนๆลองเข้าไป เล่นตามลูกเล่นที่เขามีให้เราเลย ไม่ว่าจะเป็นกราฟสี เห็นไหมคะ เราปรับได้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เอช เอช แอล ตัวนี้ก็คือปรับได้เหมือนกัน เนี้ยเราสามารถกดและทดลองดูได้หมดเลย ว่าแต่ละช้อยแต่ละหัวข้อทำให้รูปภาพของเราเปลี่ยนไปแบบไหน เอาที่ความชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ลองเลื่อนปรับดูค่ะ ความอิ่มสี เลื่อนปรับดูได้เลยนะคะเพื่อน
หลังจากที่เราได้คลิปที่เราพอใจแล้วนะคะเพื่อนนะ เห็นไหมคะว่าด้านหลังเขาจะมี โลโก้ของ CapCut อยู่ อย่าลืมว่าต้องเอาตัวนี้ออกนะคะเพื่อนนะ เห็นไหมคะ มันจะมี เขาจะมีช่องของเขาอยู่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็ติ๊กตรงด้านหลังสุดนะคะ ติ๊กหนึ่งครั้ง แล้วก็กดลบด้านล่างค่ะเพื่อน แค่นี้ค่ะ ก็คือโลโก้เขาจะหายไปแล้ว หลังจากนั้นก็ อัปโหลดคลิปลงเครื่องได้เลยค่ะ กดด้านบนนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คลิปของเราก็จะไปอยู่ที่เครื่องของเราค่ะ พร้อมสำหรับการอัปโหลดลง เอ่อ Facebook Profile ของเราหรือ Facebook Page ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า